ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ การประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ของนายดุสิตคำหนองไผ่ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1นายดุสิตคำหนองไผ่ เกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2521 ปัจจุบันอายุ 42 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา จากสถาบันราชภัฏมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ.1 โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1 การปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน คณะกรรมการดำเนินงานโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คณะกรรมการดำเนินงานรับนักเรียนและปฐมนิเทศ คณะกรรมการดำเนินงานวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเด็กแห่งชาติ วันไหว้ครู วันสำคัญทางศาสนา ปฏิบัติหน้าที่ประชาสัมพันธ์และสัมพันธ์ชุมชน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย นายดุสิตคำหนองไผ่ ขอรับการประเมินเพื่อมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ ประกอบไปด้วย 3 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย นายดุสิตคำหนองไผ่ ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมและแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ข้าราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และให้ความช่วยเหลือกับเพื่อนร่วมงานตลอดจนองค์กร ชุมชน อย่างสม่ำเสมอ มีความรัก สามัคคีในองค์กร ร่วมกิจกรรมต่างๆ ด้วยความเต็มใจ ให้ความร่วมมือในการทำงานเสริมสร้างชื่อเสียง และรักษาผลประโยชน์ของหน่วยงาน ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นายดุสิต คำหนองไผ่ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ใฝ่หาความรู้เพื่อพัฒนาตน และพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักนิติธรรม ยืนหยัดการกระทำที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอย่างเคร่งครัด ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สร้างค่านิยมที่เหมาะสมในการดำเนินชีวิต โดยเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ให้คำแนะนำ อบรม ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแก่ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นายดุสิต คำหนองไผ่ ดำรงชีวิตตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งมั่นในการส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักประหยัดอดออม ไม่ข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย และละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติด ให้ข้อมูลข่าวสารของทางราชการของส่วนบุคคล และของทางราชการให้เป็นไปได้ด้วยดี และถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงาน ผู้เรียน และครอบครัว ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ นายดุสิต คำหนองไผ่ เป็นสมาชิกที่ดีสนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ โดยเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น มีการศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเอง ด้วยการอบรม ศึกษาดูงาน ได้เริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ มีบทบาทการเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ โดยได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการดำเนินการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการ จนได้รับรางวัลต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาวิชาการ ปฏิบัติตนอยู่ในจรรยาบรรณวิชาชีพ จนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน ส่งผลให้งานที่ปฏิบัติมีคุณภาพ สร้างศักดิ์ศรีแก่วงราชการ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มความสามารถ ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ นายดุสิต คำหนองไผ่ เป็นผู้มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม เอาใจใส่ถ่ายทอดให้แก่นักเรียน จัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้นวัตกรรมใหม่ๆ มาพัฒนางานในหน้าที่และพัฒนางานของตนเองอยู่เสมอ ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน 1. หลักสูตร นายดุสิต คำหนองไผ่ มีการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มีการนำหลักสูตรไปใช้ การประเมินหลักสูตร และการปรับปรุงหลักสูตรตามหลักวิชาการ 2. การจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน นายดุสิต คำหนองไผ่ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ทุกภาคเรียน โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีองค์ประกอบของแผนครบถ้วน สอดคล้องกันและถูกต้องตามหลักวิชาการ มีการออกแบบการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับจุดประสงค์ 3. สื่อและนวัตกรรม นายดุสิต คำหนองไผ่ ออกแบบผลิตสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการ มีการจัดทำคู่มือครู แบบฝึกหัด ใบงานความรู้ เอกสารประกอบการสอน และการสอนที่หลากหลาย มาใช้การจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้น สนใจ และเข้าใจการเรียนมากยิ่งขึ้น และมีการประเมินผลจากการใช้งาน และพัฒนาสื่อให้มีคุณภาพดีขึ้น 4. แฟ้มสะสมผลงานคัดสรร นายดุสิต คำหนองไผ่ ได้จัดทำแฟ้มสะสมผลงานที่เกี่ยวข้องกับผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และตนเองอย่างครบถ้วน และเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้อื่นได้ ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรืองานที่รับผิดชอบ 1. การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ นายดุสิต คำหนองไผ่ มีการศึกษาหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะที่เพิ่มขึ้น ด้วยการเข้าอบรมสัมมนา การศึกษาดูงาน การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ศึกษาเอกสารทางวิชาการ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ 2. การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน นายดุสิต คำหนองไผ่ มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน โดยการจัดทำเอกสารทางวิชาการ จัดทำชุดกิจกรรมการเรียนรู้ รายงานการวิจัยในชั้นเรียน มีการจัดทำ Best Practice การพัฒนาผู้เรียนด้านความสามารถและทักษะ เรื่อง การจัดการเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วย QR Code ต้นไม้โรงเรียนฉัน โดยใช้ดุสิตโมเดล 3. การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ นายดุสิต คำหนองไผ่ ให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ โดยการเป็นวิทยากร มีการเผยแพร่เอกสาร สื่อ นวัตกรรม และการให้ความร่วมมือด้านวิชาการ และเป็นคณะกรรมการในการตัดสินการแข่งขันทักษะทางวิชาการ มุ่งมั่นพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้มีวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ จึงได้รับการยกย่องเป็นแบบอย่างตามผู้ประกอบวิชาชีพที่ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพครู ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงาน นายดุสิต คำหนองไผ่ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ วิชาการออกแบบและเทคโนโลยี และวิชาวิทยาการคำนวณ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่และเต็มศักยภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลครูดีศรีสระแก้ว ประจำปีพุทธศักราช 2563 รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2561 รางวัลครูผู้ฝึกสอน ระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการแข่งขันเว็บเพจ ประเภท Text Editor ระดับม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 รางวัลครูผู้ฝึกสอน เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันสุดกุ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 รางวัลครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Editor ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันสุดกุ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน 3 มิติ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลจากการพัฒนาคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้เป็นที่ประจักษ์ต่อท่านคณะกรรมการ ผู้ขอรับการประเมินขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี พร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อส่งผลที่ดีให้แก่ผู้เรียนสืบต่อไป